สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by อ้ำแม่ by Aum Tharinee นะแม่หมออั้มธรรมทาโร่เนาะอ่ะพูดตะกุกตะกักนิดนึง <laughs> นะวันนี้นะคะจะดู <coughs> ชวนทุกคนมาดูดวงกันในหัวข้อข่าวดี สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ หรือดวงรายสัปดาห์นั่นแหละนะ 9-15 กันยายน 2567 มาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวแบ่งออกเป็น4กองนะคะ ขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ก่อนเป็น4กอง กองที่1 กองที่2 กองที่3 แล้วก็กองที่4นะจ๊ะ 1 2 3 4อ่ะ เดี๋ยวมาเลือกไพ่กันนะ มาดูกันว่าข่าวดีสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 9-15 กันยายน 2567 นะคะ ก่อนที่จะเลือกเนาะทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะคะ <coughs> หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกดีนะ ถ้าเกิดคุณยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกโอเคละนะ หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่3ออกไประหว่างคิ้วเนาะ ส่งกระแสจิตผ่านออกมาขอดูพลังงานข่าวดีที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์วันที่ 9 ถึง 15 กันยายน 2567 หน่อย ว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆอีกสักระยะหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 9-15 กันยายน 2567 เนาะหากคุณรู้สึกสับสนทำสมาธิใหม่หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ ทำสมาธิสักครู่หนึ่งเนาะจากนั้นหายใจเข้าลึกๆลืมตาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดหากทำไปแล้ว 3-4 รอบก็ยังสับสนอยู่ดีให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยนะแต่ถ้าเกิดใครเดี่ยวๆสามารถเลือกกองเดียวได้ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3และ4ไล่ไปตามลำดับเลยนะจ๊ะ สัปดาห์นี้ 7 วันนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เริ่มต้นจากกองที่1กันก่อนนะใครเลือกกองที่1ยกมือขึ้นหน่อยนะ <laughs> อ่ะใครที่เลือกกองที่1มาดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรดีเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2 3จ้ะโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเอ้ยปลดล็อกนะ ปลดล็อกในหลายๆเรื่องขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก โอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ เหมือนอะไรที่รู้สึกติดขัดไม่สบายใจจะถูกปลดล็อกอะค่ะในสัปดาห์นี้เนาะโอเคโอเค โอเค ดูจากพลังงานตรงนี้เนาะเดี๋ยวขอพิจารณานิดหนึ่งนะขอพิจารณานิดหนึ่ง อาจจะโดดเด่นในเรื่องของ การงานการเงินธุรกิจความรักจริงๆก็โดดเด่นในหลายๆหลายๆส่วนเนาะ อ่ะที่แน่ๆเสน่ห์มาเสน่หาเนี่ยแรงแน่ๆนะคะ ต้องบอกเลยนะสัปดาห์นี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณดีนะออร่าราศีจับมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงาน ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เบิกบานนะธุรกิจการงานการเงินนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นอะไรที่เป็นไปดังใจหรือมีโอกาสสุขสมหวังดังใจปรารถนานั่นเอง7 วันนี้เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงานมีโอกาสว่าจะได้เบิกบานมีโอกาสว่าจะได้สุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนั่นเอง นะถ้าถามในเรื่องของการงานดูเหมือนช่วงนี้เสน่ห์แรงเสน่ห์ดีหากทำงานอะไรที่ต้องใช้หน้าตาการติดต่อสื่อสารเจรจามีโอกาสเหลือเกินว่าจะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยวาจาดีด้วยเสน่หาพาทีของคุณนะมีโอกาสว่าการงานจะประสบความสำเร็จราบรื่นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์หากเป็นในเรื่องของธุรกิจนะเจรจาพาทีค้าขายร่ำรวยเหลือเกินมีโอกาสลูกค้าลูกหาจะรักมากเป็นพิเศษมีแต่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดู อยากอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลืออยากจะสนับสนุนมีโอกาสค้าขายขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะอะไรที่เคยติดขัดต้องบอกเลยถูกขจัดไปได้หรือถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือตอนนี้ มีปัญหาติดขัดกับใครบางคนต้องบอกเลยช่วงนี้เสน่ห์มาทำให้เขารู้สึกเมตตาและรักใคร่เอ็นดูคุณเป็นพิเศษทำให้สามารถเจรจาผ่อนผันผ่อนปรนอะไรต่างๆได้ประสบความสำเร็จหากเป็นในเรื่องของการเงินนะหากติดขัดเป็นหนี้อะไรต่างๆแล้วยังไม่มีจ่ายมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้จะสามารถเคลียร์ได้เจรจาได้ต่อรองได้จากเมตตามหาเสน่ห์ของคุณนะหรือเมตตามหานิยมที่คุณมีนะมีโอกาสว่าการเงินจะดีขึ้นมีคนเปย์มีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะเสน่หาจะพารวยเสน่หาจะนำพาโอกาสทางการเงินการทองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณนะในเรื่องของความรักได้เจอสายเปย์แน่นอนหรือช่วงนี้มีโอกาสสมหวังในความรักนะ มีโอกาสจะมีคนมาลุมมาตุ้มรุมรักคุณนะระวังนิดนึงละกันคนมีเจ้าของอาจจะเข้ามาด้วยในช่วงเวลานี้นะเลือกให้ดีมีโอกาสว่าความรักจะสุขสมหวังดังใจปรารถนาหากช่วงที่ผ่านมาความรักไม่ดีเท่าไหร่ติดขัดไม่เป็นไปดังใจต้องบอกเลยช่วงเวลานี้7วันนี้สัปดาห์นี้มีโอกาสว่าความรักจะดีขึ้นอย่างแน่นอน นะช่วงนี้หากทะเลาะเบาะแว้งกันพูดจาอ่อนหวานอ่อนโยนภาษาดอกไม้กันมีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้อย่างแน่นอนแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ได้แก้ไขปัญหาความรักได้ดวงชะตาความรักจะดีขึ้นในสัปดาห์นี้นั่นเอง ใครรักคุณนายอยู่คุณนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่2กันบ้างค่ะนะมาดูกันว่ากองที่2ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ 9-15 กันยายน 2567 ว้าย 9-15 กันยายนนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีมีโอกาสมีโชคดีมีโอกาสมีโชคลาภเนาะดวงชะตาช่วงนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีก้าวหน้านะมีโอกาสเหลือเกินชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์หากทำธุรกิจนะต้องบอกเลยช่วงนี้ค้าขายร่ำรวยมีโอกาสมีเงินมีทองหลั่งไหลไหลมาเทมาหากทำงานที่ต้องใช้หน้าตาใช้เสน่ห์ใช้เรื่องของการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์การเจรจาพาทีอะไรต่างๆประสบความสำเร็จแน่นอนยิ่งใครทำงานวงการบันเทิงเนาะหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์อะไรต่างๆเนาะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะปังมากในสัปดาห์นี้เนาะการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมามากมายล้นทวีมีโอกาสว่าจะมีเงินมากมีโอกาสจะมีเงินล้านเนาะดวงชะตาดีมากแล้วในเรื่องของความรักนะต้องบอกเลยช่วงนี้ดีเหลือเกินนะต้องบอกเลยมันดียาวๆไปเลยนะตั้งแต่9เผลอๆเกินวันที่15ไปอีกนั่นหมายความว่ามีโอกาสเลยว่าตั้งแต่9ตั้งแต่วันที่9เป็นต้นไปนะ หรือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการเริ่มต้นที่ชีวิตจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์อุดมสมบูรณ์มีเงินหลั่งไหลไหลมาที่มามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บนะมีโอกาสประสบความสำเร็จและสมหวังในความรัก การงานธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์การเงินมั่งคั่งร่ำรวยส่วนความรักนั้นต้องบอกเลยคนหล่อคนสวยมีโอกาสว่าความรักจะสมหวังนะอาจจะได้เด่นดังโดดเด่นมีโอกาสว่าจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันอาจจะมีงานมงคลมีงานแต่งงานเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้หรือมีการทาบทามสู่ขอกันหรือมีโอกาสว่าความรักจะชัดเจนเปิดตัวเปิดใจกันในสัปดาห์นี้เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดวงชะตาดีดวงโชคดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักใคร่เมตตาเอ็นดูเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครบูชานะหรือว่าเป็นลูกหลาน องค์พ่อพระพิฆเนศมีโอกาสว่าจะมีความเฮงความปังความสุขความสำเร็จความสมหวังความมั่งคั่งความร่ำรวยตั้งแต่สัปดาห์9ถึง15กันยายนเป็นต้นไปโอ้เป็นจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยเป็นจุดเริ่มต้นของดวงชะตาที่ร่ำรวยเป็นจุดเริ่มต้นของดวงชะตาที่ดีมีความเฮงมีความปังปุริเยวัตนาเมเกาะนะดูจากพลังงานตรงนี้นะใครรักนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอ้โหดวงดีมากดวงดีมากอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักไม่ใช่เพิ่มเติมสิเป็นกองที่3แล้วนะสำหรับคนที่เลือกกองที่3มาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นใน 9-15 กันยายน 2567 โอ้โหตั้งแต่วันที่ 9 กันยาเป็นต้นไปต้องบอกเลยดวงชะตาจะยิ่งใหญ่มีโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐี ดวงชะตาของคุณตอนนี้ต้องบอกเลยเป็นจุดเปลี่ยนที่จะนำดวงชะตาของคุณเป็นจุดที่เรียกได้ว่ามีโอกาสเป็นเศรษฐี มีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสถูกหวยมีโอกาสถูกรางวัลมีโอกาสว่าจะได้นับเงินเป็นหมื่นเป็นพันล้านนะในทุกๆวันตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปโอ้ สัปดาห์นี้7วันนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีเหลือเกินมีโอกาสจะสุขสมหวังดังใจปรารถนามีโอกาสว่าจะมั่งมีสีสุขมีโอกาสในเรื่องของเงินเรื่องของทองมีโอกาสรวยรวยรวยและก็รวยมีโอกาสรวยเงินล้านมีโอกาสว่าจะมีเงินนะเป็นหลักล้านหลักแสนหลักล้านมีโอกาสมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านมีโอกาสว่าจะได้จับเงินล้านก็คราวนี้แหละโอ้ดวงชะตาดีจริงๆนะคะช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณดียาวๆไปเลยเป็นจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นมหาเศรษฐี ดวงชะตาดีดวงชะตาเฮงดวงชะตาปังดวงชะตาดังดวงชะตาเด่นดวงชะตาจะได้เป็นเศรษฐีดวงชะตาจะได้เป็นมหาเศรษฐีดวงชะตาดีจะมีโอกาสจับเงินล้านดวงชะตาจะได้เบิกบานดวงชะตาจะดีเด้เด้ นะ ใครแล้วก็นายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะรับไปเลยเงินล้านรับไปเลยเงินล้าน นะโอเค อ่ะสุดท้ายแล้วกล่องที่4มาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคุณนะ 9-15 กันยายน 2567 ดวงชะตาของคุณนะจะเป็นอย่างไรบ้างนะ 1 2 3โอ้โหเซนแรงเซนแรงดูเหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้นะดวงชะตาของคุณจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วง 9-15 กันยายนนี้โอ้โหโอเค สุขสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ สุขสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์วาจาทรงเสน่ห์วาจาศักดิ์สิทธิ์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ ช่วงเวลานี้นะต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ 9-15 กันยายน 2567 จะเป็นช่วงเวลาที่แต้มบุญสูงแต้มบุญแรงแต้มบุญดีมีโอกาสเหลือเกินว่า วาจา ศักดิ์สิทธิ์ดีขออะไรได้อย่างนั้นพูดอะไรเจออย่างนั้น ดวงชะตาจะเจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อุดมสมบูรณ์นะเซนแรงพลังแรงช่วงนี้ต้องบอกว่าเซนแรงมาก พลังบุญแรงมากทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่งผลดีมากมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตข่าวดีของคุณสัปดาห์นี้คือชีวิตก้าวหน้านั่นแหละนะอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองนะ โภคทรัพย์นะมีโอกาสที่การงานจะก้าวหน้าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือความรู้เฉพาะด้านความรู้เฉพาะตัวเจริญก้าวหน้าเติบโตแน่ๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะหากเป็นเรื่องของธุรกิจธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตแน่ๆนะคะมีโอกาสค้าขายร่ำรวยนะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตสัปดาห์นี้ดวงชะตาดีมีความมั่นคงค่ะธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเหลือเกินนะการเงินต้องบอกเลยเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินเพิ่มพูนพอกพูนงอกเงยงอกงามนะ ไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะมีเงินแบบเหมือนใบไม้อะนะเจริญเติบโตงอกเงยงอกงามตลอดเวลานะเป็นต้นไม้ที่แบบมีเงินผลิตเงินผลิตทองได้ตลอดเวลาเลยมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงมั่งคั่งมีหลักมีฐานนะคะ มีความ อุดมสมบูรณ์ในตัวเองทั้งการงานนะความสำเร็จการเงินนะรวมไปถึงในเรื่องของการเรียนก็มีโอกาสภาคเพียรประสบความสำเร็จนะเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะในเรื่องของความรักมีโอกาสว่าความรักจะดีนะสุขสมหวังดังใจทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกเลยจะดีมากมายแค่ไหนขึ้นอยู่กับวาจาและคำพูดของคุณช่วงนี้สื่อสารดีขอให้สื่อสารในทิศทางที่ดียิ่งสื่อสารหรือพูดถึงสิ่งที่ดีๆมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาขอพรสิ่งใดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้รับมานะพูดนะสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นพูดถึงสิ่งใดบ่อยๆจะได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารของตัวเองให้ดีระมัดระวังวาจาของตัวเองให้ดียิ่งพูดดีสื่อสารดีนึกถึงสิ่งดีๆพูดถึงสิ่งดีมีโอกาสว่าจะได้สิ่งนั้นขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ 9-15 กันยานะ ปรารถนาสิ่งใดให้พูดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆอยากได้เงินหวังเงินหวังทองพูดถึงเงินถึงทองบ่อยๆโอ้ร่ำรวยพูดถึงสิ่งที่ดีๆความร่ำความรวยนะพูดถึงอะไรดีๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตเยอะๆวันนี้รวยวันนี้รวยโชคดีโชคดีมีเงินมีทองโอ้เงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเงินไหลเข้ากระเป๋าโดยตลอดเวลาโอ้โหโชคดีร่ำรวยร่ำรวยพูดสิ่งดีๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตเยอะๆยิ่งพูดดียิ่งเป็นสีแก่ดวงชะตาชีวิตมีโอกาสได้ตามปากได้ตามที่พูดนะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองมีโอกาสค้าขายร่ำรวยมีโอกาสว่าธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้ามีโอกาสว่าจะสมหวังดังใจปรารถนาความรักนั้นหนามีโอกาสจะก้าวหน้าอีกด้วยหากพูดถึงสิ่งที่ดีพูดด้วยวาจาที่ดีนะพูดเรื่องราวดีๆมีโอกาสว่าจะมีสิ่งดีๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนั่นเอง ใครแล้วทำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ครบถ้วนกระบวนความทั้ง4กองและนี่ก็คือคำทำนายของคนทั้ง4กองของดวงรายสัปดาห์วันที่9ถึง15กันยายน2567นั่นเองนะคะใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะก็ทักมานะ ตามช่องทางนะคะที่ได้ให้ไว้นะคะ ดูส่วนตัวจะมีค่าครูเนาะก็ตามความเหมาะสมนะคะใครอยากจะดูส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะทาง Line Official จะตอบเร็วที่สุดกับทางแฟนเพจ Facebook เนาะนะคะใครที่อยากจะดูฟรีรอไลฟ์สดเวลาไม่แน่ไม่นอนให้ติดตามไว้กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้เนาะถึงเวลาที่มีก็จะได้ไม่พลาดนะคะในการไลฟ์สดเนาะส่วนใครที่ดูนะ อยากดูฟรีแบบหัวข้อก็คอมเมนต์บอกหัวข้อกันหมอจะหยิบ topic ของคุณมาทำ Pick a Card ให้นะคะก็จะได้ดูฟรีไปนะใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามหน่อยถือว่าเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้หมอใครที่ติดตามแล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะนะคะ นะคะแล้วก็ใครที่จะติดตามกันเนาะตอนนี้ช่องทางของหมอมีแฟนเพจ Facebook ชื่อ AUM Aum Tharinee THARINEE Aum Tharinee ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะคะ Facebook ส่วนตัวธารินีอินทนันท์ภาษาอังกฤษนะคะYouTube เนาะ Aum Tharinee ภาษาอังกฤษนะ IG Aum Tharinee ภาษาอังกฤษนะ TikTok Aum Tharinee ภาษาอังกฤษนะคะ X นะคะ Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ Threads นะ Aum Tharinee ภาษาอังกฤษแล้วก็ Line Official หมออั้มธรรมทาโร่นะคะก็ add กันมาได้นะติดตามกันมาได้นะคะในทุกๆช่องทางเลยนะแต่ทุกๆช่องทางก็จะมีคอนเทนต์นะในทุกๆช่องทางนะคะเลือกให้บริการตามความเหมาะสมต่อไปนะใครที่ สนใจนะอยากจะดูส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะดูส่วนตัวก็จะ ดูละเอียดกว่านี้นะคะแล้วก็เฉพาะเจาะจงคุณมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะรู้จริงๆจังๆแนะนำดูส่วนตัวดีที่สุดเลยนะคะเนื่องจากว่าแบบ LINE แบบ Pick a Card เนาะมันเป็น general reading เพราะฉะนั้นแล้วพอเป็น general reading บางครั้งบางทีมันมีความเหลื่อมๆหรือใครที่ดูคำทำนายไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีบางส่วนที่อาจจะตรงมากกว่านี้นะก็ย้อนกลับไปดูกองที่คุณรู้สึกสับสนอีกทีหนึ่งนะเพราะมีโอกาสว่ามันจะมีความเหลื่อมๆกันนิดนึงเนื่องจากว่ามันเป็นแบบ general reading เนอะนะคะและนี่ก็คือคำทำนายทั้งหมดของคุณเลยนะฝากติดตามทุกช่องทางด้วยละกันใครที่อยากจะสนับสนุนเพจนะคะหรือว่าการทำคลิปของแม่หมอนะก็สามารถทัก inbox มาได้ทางแฟนเพจก็ได้ทาง Line Official ก็ดีนะคะสามารถสนับสนุน support กันได้เช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นค่าครูเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้นะคะแล้วก็ทรงพลังด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย